โจทย์ปัญหาข้อนี้นะคะจะเป็นโจทย์ปัญหาเรื่องอัตราเร็วนะคะ ในข้อนี้ค่ะให้มาว่ารถจักรยานยนต์วิ่งในถนนสายหนึ่งเนี่ยขาไปจะใช้ความเร็ว 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนขากลับค่ะใช้ความเร็ว 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โจทย์ถามอะไรนะคะ ในข้อนี้โจทย์จะถามความเร็วเฉลี่ยทั้งขาไปแล้วก็ขากลับ บางคนเนี่ยชอบทำแบบนี้มากเลยเห็นโจทย์แบบนี้อุ๊ยหาค่าเฉลี่ยใช่ไหมให้เอาขาไป ไปบวกขากลับ หาร 2 ได้เลยนี่ก็คือ 50 บวก 25 หาร 2 กลายเป็น 75 ส่วน 2 ตอบทันทีเลย 37.5 ถามว่าคำตอบนี้ถูกไหม ผิดนะคะ ความเร็วเฉลี่ยไม่ใช่เอาขาไปบวกขากลับแล้วหาร 2 ทำวิธีนี้ผิดค่ะ ต้องทำยังไงไปดูกันนะคะ อันดับแรกค่ะ เราจะต้องรู้ก่อนว่าคำว่าความเร็วเฉลี่ยหาได้จากอะไร ความเร็วเฉลี่ยเราจะหาได้จากระยะทางทั้งหมดค่ะ แล้วก็หารด้วยค่ะเวลาทั้งหมด ต้องเอาระยะทางทั้งหมดมาหารด้วยเวลาทั้งหมดไม่ใช่นะ ไม่ใช่เอาขาไปบวกขากลับหาร2นะคะ ข้อนี้จะถูกตัดคะแนนไปทันทีนะ ในข้อนี้นะคะ โจทย์จะกำหนดความเร็วขาไปกับขากลับให้ แต่โจทย์ไม่ได้กำหนดระยะทางนะคะ สามารถทำได้2รูปแบบเลยคือจะกำหนดระยะทางเป็นตัวแปรก็ได้ หรือจะกำหนดระยะทางเป็นตัวเลขก็ได้นะคะ อันนี้ครูให้สถานที่ A ไปยังสถานที่ B นะคะครูข้อนี้ครูขอกำหนดระยะทางเป็นตัวเลขละกันค่ะ เพื่อจะได้คิดเวลาออกมาง่ายๆ แล้วครูจะกำหนดตัวเลขเป็นอะไรดีล่ะ ครูก็ขอกำหนดตัวเลขเป็นตัวที่ 50 กับ 25 หารลงตัวค่ะ กำหนดระยะทาง เป็น 50 กิโลเมตรก็ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าระยะทางเป็น 50 ขาไป เราใช้ความเร็ว 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะทางเป็น 50 ขาไปก็คือใช้เวลา 1 ชั่วโมง หรือขากลับค่ะ ขากลับเนี่ยเราเนี่ยวิ่งรถด้วยความเร็วช้าลงคือ 25 กิโลเมตรต่อ 1 ชั่วโมง เราใช้ระยะทางที่เรากำหนดขึ้นมาคือ 50 กิโลเมตร เพราะฉะนั้นความเร็ว 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เราก็ใช้เวลา 2 ชั่วโมงนั่นเองค่ะ ถามว่าเราสามารถคำนวณได้ไหมจากสูตรเราคำนวณได้นะ สูตรคือความเร็วเท่ากับระยะทาง หารด้วยเวลา เพราะฉะนั้นในข้อนี้ถ้าเราต้องการหาเวลา เราก็เอาระยะทาง หารด้วย ความเร็ว ครูจะลองคำนวณระยะทางขาไปค่ะ ระยะทางขาไปเราเอาระยะทางคือ50หารด้วยความเร็วก็คือ50ก็จะได้เป็น1ชั่วโมง ตามนี้เลย ส่วนขากลับค่ะ ระยะทางเป็น50ความเร็วเป็น25หารกันจะเท่ากับ2เวลาก็จะเท่ากับ2ชั่วโมงตามนี้ค่ะ เมื่อเราได้ทุกอย่างแล้วนะคะ เราก็มาหาความเร็วเฉลี่ยจากสูตรนี้ ก็คือหาจากระยะทางทั้งหมดส่วนด้วยเวลาทั้งหมดค่ะ ระยะทางทั้งหมดให้เอาระยะทางขาไป แล้วก็ไปบวกด้วยระยะทางขากลับ ขาไปใช้ระยะทาง50ขากลับก็50ค่ะ ส่วนเวลาทั้งหมดขาไปใช้1ชั่วโมงขากลับใช้2ชั่วโมงค่ะ ระยะทางทั้งหมดอยู่ที่100กิโลเมตร ส่วนเวลาอยู่ที่3ชั่วโมงค่ะ จากนั้นหาเลยเอา100ไปหาร3นะคะ100ไปหาร3จะตั้งหารยาวหารสั้นหรือว่าตัดทอนก็ได้นะ โดยที่ในข้อนี้100หาร3เนี่ยจะได้33เศษ1 33แล้วก็เศษ1ส่วน3หน่วยเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ตอบในตัวเลือกข้อที่1ค่ะสำหรับใครที่ยังตัดทอนไม่ได้เดี๋ยวครูลองคิดเป็นแบบหารยาวให้ดูนะคะ โดยเอา100ไปหาร3 3หาร อะไรนะคะได้10เพราะว่า3หาร1ไม่ได้3หาร3คูณ3ได้9ลบกันเหลือ10 3คูณ3ได้9เหลือเศษ1ตรงนี้คือเศษนะมองเห็นไหมคะ อันนี้คือผลหารนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราได้ผลหารแบบนี้เราสามารถเขียนเป็น จำนวนคละได้แบบนี้ก็คือ33เศษ1ส่วน3โดยที่33ตัวนี้คือผลหาร1ตัวนี้คือเศษ และ3ตัวนี้คือตัวหารค่ะสามารถเขียนเป็นจำนวนคละได้ในรูปนี้ตอบ33เศษ1ส่วน3ค่ะสำหรับในข้ออัตราเร็วห้ามคิดนะคะข้อนี้ห้ามคิดเด็ดขาดที่เอาความเร็วไปบวกความเร็วขากลับบวกการหาร2ห้ามคิดแบบนี้เด็ดขาดนะคะจะต้องคิดจากระยะทางทั้งหมดหารด้วยเวลาทั้งหมดค่ะ